มีเพื่อนท่านหนึ่งสงสัยว่าเราควรที่จะใช้ใบตัดหรือว่าใบเจียขนาดสีนิ้วของยี่ห้อไหนดีกว่ากันครับที่จะใช้งานได้ดีมีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดในคลิปวิดีโอนี้มีคําตอบครับ กราสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาถามผมว่าเราควรที่จะใช้ใบตัดหรือว่าใบเจียขนาดสีนิ้วของยี่ห้อไหนดีกว่ากันครับที่สามารถใช้งานได้ดีที่สุดนะครับมีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดครับเพราะว่าในท้องตลาดของเราตอนนี้นะครับมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายขนาดให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยครับผมเลยอยากจะแนะนําเป็นยี่ห้อที่ผมใช้งานอยู่แล้วกันนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานมาหลากหลายยี่ห้อครับยี่ห้อเนี้ยปี่ทดดสุลวภััครบ ถ้าเป็นใบตัดเหล็กขนาด4นิ้วผมอยากจะแนะนาเป็นยี่ห้อของ Alibaba ครับซึ่งตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่105มิลิเมตรครับมีความหนาอยู่ที่1.2ม mm, ิลิเมตรนะครับและรูตรงกลางเนี่ยเป็นรูขนาด16มิลิเมตรครับเพื่อนๆสามารถใช้กับหินเจียขนาด4นิ้วได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับแล้ววัสดุที่เขานํามาผลิตก,ก็จะเป็นอลูมิเนียมออกไซด์สีสันตาลครับเพื่อนๆสามารถใช้ตัดเหล็กตัดเหล็กหล่อหรือว่าจะเป็นตันเหล็กก็ได้ครับเราสามารถตัดได้โดยที่ไม่มีรอยไหม้เลยนะครับ และในส่วนเรื่องความปลอดภยัยอันนี้เขาได้เสริมเส้นใยไฟเบอร์ไว้ด้วยกันทั้งหมดถึง2ชั้นครับรับรองได้เลยว่าใบเนี่ยไม่แตกง่ายๆครับตั้งแต่ผมใช้งานมาใบยังไม่เคยแตกเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแล้วก็มีการเสริมแหวนรองการลื่นตรงนี้มาให้ด้วยนะครับและส่วนตัวที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นใบใหม่ๆที่เรายังไม่เคยใช้งานแบบนี้ครับเราเอามาใช้งานครั้งแรกใบก็จะไม่มีอาการแข่งเลยแม้แต่น,นิดเดียวครับอันนี้ถือว่าเขาทําออกมาได้ดีนะครับและสําหรับในเรื่องการตัดนะครับก็ถือว่าตัดได้ง่ายตด าเกิดว่าเรานํามาเทียบกับใบตัดตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเส้นใยไฟเบอร์ที่เขาให้มาเนี่ยน้อยมากๆครับผมเองก็เคยใช้งานใบตัดประเภทนี้มาก่อนนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ใบแตกใส่อยู่ประมาณ2อสาครั้งครับผมก็จะกลัวๆใบตัดประเภทนี้อยู่เหมือนกันนะครับทุกวันนี้เวลาที่ผมเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้ใบตัดผมก็จะเลือกที่ความปลอดภัยเป็นหลักครับเรื่องของการตัดงานที่ดีตัดงานที่เร็วหรือว่าอายุการใช้งานที่มากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปครับผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆทุ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเราค่อยคิดต่อจากนั้นก็ได้ครับแล้วเรามาดูใบเจลเล็กขนาด4นิ้วที่ผมใช้งานกันบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ผมใช้งานก็จะเป็นของทางแบง o โคเวตครับและว,วัสดุที่เขานํามาผลิตนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมออกไซด์สีน้ําตาลเหมือนกันครับ ก็จะมีความคมนะครับสามารถเจียงานได้ง่ายแล้วก็เจียได้เร็วขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเปรียบเทียบกับใบเจียตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ชัดเลยครับว่าทางแบงโคว็เนี่ยเขาได้เสริมความแข็งแรงด้วยเส้นใยไฟเบอร์มาให้เราด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบเจียรตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไม่มีเส้นใยไฟเบอร์ครับทางแบงโคว็นะครับก็เลยจะมีความแข็งแรงมากกว่าแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านั่นเองครับและไหนๆวันนี้ผมก็ต้องรีวิวใบตัดแล้วก็ใบเจียนา้้วอยู่แลรมเออืขนาด้วบ ก็คือเครื่องเจียขนาดสีนิ้วของทางแบรนด์โคเวตนั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องเจียที่แตกต่างจากตัวอื่นครับผมก็เลยจะถือโอกาสนี้ทําการรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะได้รับภายในกล่องนะครับชิ้นแรกเลยก็จะเป็นใบรับประกันสินค้าครับแล้วก็คู่มือสําหรับในการใช้งานเครื่องครับต่อไปนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นมือจับนะครับปะแจสําหรับในการล็อกใบครับแล้วก็จะมีปะแจ สำหรับตัวนี้นะครับจะมีรูปทรงที่แตกต่างจากเครื่องเกียขนาดสีนิวตามท้องตลาดทั่วไปครับอันนี้ก็เลยจะเป็นจุดเด่นที่สําคัญนะครับที่ทําให้ผมอยากได้เจ้าเครื่องนี้มาใช้งานครับส่วนมอเตอร์ที่เขานํามาใช้นะครับจะเป็นมอเตอร์ขดลวดทองแดงแท้ร้อครับ ขนาดมอเตอร์อยู่ที่850วัตต์ครับและยังมีความเร็วลอบสูงสุดอยู่ที่1 5 0 0รอบต่อนาทีด้วยกันครับสามารถใช้ไฟบ้านปกตินะครับ220โวลต์ความถี่อยู่ที่5 0าสถึงหกเฮิร์ซครับส่วนวัสดุที่นํามาผลิตแล้วก็เรื่องของดีไซน์เท่าที่ผมได้สัมผัสนะครับวัสดุก็ดูแข็งแรงทนทานดีครับและในเรื่องของงานดีไซน์นะครับอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วครับก็คือมือจับตรงนี้นั่นเองครับแต่ถ้าเป็นหินเจียรทั่วไปนะครับ เวลาที่ใช้งานไปนานเนี่ยมือก็จะล้าแล้วก็ชาครับแต่พอมาเป็นมือจับเล็กๆแบบนี้นะครับเราก็สามารถจับได้เต็มไม้เต็มมือถนัดมือดีครับเวลาใช้งานนานนานเนี่ยมือก็จะไม่ล้าแล้วก็ไม่ชานะครับสวิ์ในการทํางานก็จะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีปุ่มสําหรับในการล็อกสวิ์มาให้ครับวิธีในการใช้งานก็ถือว่าไม่ยากครับและฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆนะครับก็ยังไม่แตกต่างกับหินเจียทั่วไปครับมีปุ่มสําหรับในการล็อกเปลี่ยนใบตรงนี้นะครับแล้วก็มีใบเจียขนาดนวถมาอี่รเนิ้วอกมอมาหนิใดนะครับ ส่วนสีสันเนี่ยก็ถือว่าทําออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้งานนานๆนะครับใส่มือจับเข้าไปด้วยเนี่ยรับรองได้เลยครับว่าใช้งานกันยาวๆเลยครับมือไม่ล้ามือไม่ชาแน่นอนครับน้ำหนักตัวเนี่ยก็ถือว่าไม่มากนะครับไม่แตกต่างจากหินเจียทั่วไปครับและเดี๋ยวผมจะไปสาธิตประสิทธิภาพของใบทั้ง2ชนิดนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับก็จะมีใบตัดของทางบาบานะครับแล้วก็ใบเจียของทางโคเวตครับโดยที่ผมจะใช้เป็นเครื่องเจียขนาดสีนิ้วของทางโคเวตตัวนี้ทําการสาธิตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันรบและกาทดอครับ ผมก็จะใช้เป็นใบตะเหล็กของทาง a l i b a าบครับเปรียบเทียบกับใบตะเหล็กที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับและก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบนะครับเราต้องมาวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของใบกันก่อนครับใบที่มีขายตามท้องตลาดนะครับที่ผมวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้อยู่ที่105ม mm มครับ ส่วนใบของทางอาลีบาบานะครับสเปคจริงๆเนี่ยอยู่ที่105มมครับและที่ผมวัดได้ก็อยู่ที่105มเมครับเท่ากับว่าทั้ง2ใบนี้นะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่เท่ากันครับแล้วก็มีความหนาอยู่ที่1.2มเมเท่ากันนะครับและในการทดสอบนะครับผมก็จะนำไปตัดเหล็กขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่12มมด้วยกันทั้งหมด9ครั้งครับแล้วค่อยกลับมาวัดเส้นผ่าศูนย์กลางดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมีการสึกหล่อมากกว่ากันครับในการ ในการทดสอบตัดเหล็กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่12ม mm มด้วยกันทั้งหมด9ครั้งนะครับใบของทางบาบาเนี่ยสามารถตัดได้ทั้งหมด9ครั้งครับโดยใช้ระยะเวลาอยู่ที่2นาที6วินาทีครับส่วนใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับสามารถตัดได้แค่เพียง8ครั้งเท่านั้นครับเพราะว่าในครั้งที่9เนี่ยไม่สามารถตัดให้ขาดได้ครับเนื่องจากใบหมดสภาพไม่สามารถใช้งานต่อได้ครับ จริงๆแล้วนะครับผมไม่จําเป็นต้องวัดเส้นผ่าศูนย์กลางให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันก็ได้นะครับเพราะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็เห็นได้ชัดครับแต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นการสึกหรอของใบบาบาด้วยครับเลยจะเริ่มจากการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของใบบาบาก่อนเลยนะครับครั้งแรกที่ผมวัดได้เนี่ยอยู่ที่105มิลลิเมตรครับหลังจากที่ตัดไป9้าครั้งนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเหลืออยู่ที่103มิลลิเมตรครับ เท่ากับว่าเราลดไปเพียงแค่2มิลิเมตรเท่านั้นเองนะครับและใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับครั้งแรกที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ที่105มิลิเมตรครับหลังจากที่เราตัดไปทั้งหมด8ครั้งนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเหลือเพียงแค่67มิลิเมตรเท่านั้นครับเท่ากับว่าหายไปทั้งหมด38มิลิเมตรครับและใบเนี่ยก็หมดสภาพไม่สามารถใช้งานต่อได้แล้วด้วยนะครับ สำหรับระยะเวลาในการตัดนะครับก็ต <t> ัดได้เ้ากว่าของอาลีบาบาด้วยครับสรุปนะครับว่าใบตัดของทางอาลีบาบามีอายุการใช้งานที่มากกว่ามีความปลอดภัยที่มากกว่าและยังสามารถตัดงานได้เร็วกว่าด้วยครับอายุการใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้มากกว่าถึง10เท่าตัวครับความปลอดภัยนะครับก <t> ็จะมีความปลอดภัยมากกว่า2-3ถึงเท่าตัวครับและส่วนในเรื่องของความเร็วนะครับสามารถตัดงานได้เร็วกว่าเป็นเท่าตัวครับและนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดครับที่ผมอยากจะแนะนําให้เพื่อนๆใช้เป็นใบตัดของทางอาลีบาบาครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นการทดสอบของใบเจียกันบ้างครับผมก็จะใช้ใบเจียของทางโคเวตนะครับเปรียบเทียบกับใบเจียตามท้องตลาดทั่วไปครับก็จะเล네ือ <pinky S 2> กเนื้อที่มีความหยาบพอๆกันนะครับเราก็จะเริ่มจากการวัดสเปคของทางโคเวตกันก่อนเลยครับความหนาของใบสเปคจะอยู่ที่6มมครับและที่ผมวัดได้เนี่ยก็อยู่ที่6มมตครับต่อไปก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสเปคอยู่ที่100มมครับที่ผมวัดได้ก็อยู่ที่100มมครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคของทางโคเวตนะครับและต่อไปก จะเริ่มจากความหนานครับที่ผมวัดได้นยอยู่ที่6ม mm มครับส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับที่ผมวัดได้ตรงนี้อยู่ที่100มเมเหมือนกันครับทั้ง2ใบนี้ก็จะมีสเปคที่เท่ากันครับทั้งเรื่องของความหนาแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางครับเราก็จะไปทําการสาธิตนะครับโดยที่ผมจะใช้เป็นการเจียชิ้นงานที่ผมได้เตรียมมาไว้ครับ ตัวนี้ผมได้ทําการตัดดัดงอเอาไว้นะครับแล้วก็เชื่อมมาไว้ด้วยกันทั้งหมด7จุดครับเราก็จะทาการเจียให้เรียบเนียนทั้ง2ด้านนะครับโดยที่ด้านหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นใบของทางโคเวตรับอีกด้านหนึ่งก็จะใช้เป็นใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับเราก็จะแข่งกันที่เวลาครับว่าใครจะทาการเจียชิ้นงานได้เร็วกว่ากันครับแล้วค่อยกลับมาวัดความสิ้นเปลองของใบกันอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนเดิมพับทางซ้ายจะเป็นใบของทางโคเวตรับส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็นใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ การทดสอบนะครับใบเจี๋ยของทางโคเวตก็สามารถทําเวลาได้ดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาวัดความซิ้มเปลืองกันบ้างนะครับจะเริ่มจากใบของทางโคเวตก่อนครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเดิมอยู่ที่100มิลลิเมตรนะครับและที่ผมวัดได้ก็อยู่ที่100มิลลิเมตรครับแล้วความหนาของใบนะครับของเดิมเราวัดได้อยู่ที่6มิลลิเมตรครับผมก็จะเลือกจุดที่บางที่สุดของใบแล้วก็ทําการวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับและที่ผมวัดได้ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ5.5าามิลลิเมตรครับเท่ากับว่าเรามีความซิ้มเปลืองไปอย เส้นผ่าถึงกลางของเดิมอยู่ที่100ม mm มครับวัดได้อยู่ที่100มเมเหมือนเดิมครับแล้วก็จะทําการวัดความหนาของใบนะครับผมก็จะหาจุดที่บางที่สุดเหมือนกันครับแล้วก็จะทําการวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ของเดิมเนี่ยวัดได้อยู่ที่6มิลิเมตรครับและตอนนี้ผมวัดได้อยู่ที่ประมาณ5มิลิเมตรครับเท่ากับว่าหายไปประมาณ1มิลิเมตรนะครับสรุปนะครับว่าการทดสอบครั้งนี้เนี่ยใบเจียของทางโคเวชนะไปทั้งเรื่องของเวลาในการทํางานที่เร็วกว่าครับแล้วก็มีการซิมเปลองของใบที่ลดน้อยกว่าด้วยครับและในเรื่องของความละเอียดที่เราได้ทําการเจียชิ้นงานไปนะครับด้านนี้เนี่ยผมได้ใช้ใบของทางโคเวตทาการเจียครับก็จะได้ชิ้นงานมาประมาณนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นใบเจียที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ แต่เท่าที่ผมมองได้ตาเปล่านะครับด้านที่เราใช้ใบเจียของทางโคเวตเนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่าเล็กน้อยครับมากกว่าด้านที่เราใช้ใบเจียตามท้องตลาดทั่วไปนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ผมแนะนาให้ใช้ใบเจียของทางโคเวตครับและในการเลือกซื้อใบตัดแล้วก็ใบเจียขนาดสีนิ้วเอาไว้ใช้งานนะครับผมก็อยากจะแนะนําให้เพื่อนๆเ,เลือกซื้อใบที่มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยเป็นหลักครับ อย่างเช่นใบตัดของทางบาบานะครับหรือว่าจะเป็นใบเจียของทางโควิดครับประสิทธิภาพเพื่อนเพื่อก็ได้เห็นกันไปในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับส่วนเรื่องของราคาเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยครับยิ่งถ้าเพื่อนๆซื้อเยอะๆนะครับเหมือนที่ผมมีเอาไว้ใช้งานแบบนี้ราคาก็จะถูกลงไปอีกครับและถ้าเพื่อนๆ่นท่านใดสนใจใบ,ใบตัดบาบาหรือว่าจะเป็นใบเจียโควิดนะครับไปจนถึงเครื่องเจียขนาด4ีนิ้วของทางโควิดตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางบริษัทโควิดไทยแลนด์ได้เลยครับ หรือว่าจากไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้ก็ได้นะครับและทางบริษัทโคเวทไทแลนก็ได้ให้โปรโมชั่นพิเศษกับช่องของนายช่างเล็กด้วยครับเพียงแค่เพื่อนเพื่อติดต่อสั่งซื้อผ่านทางไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของนายช่างเล็กครับเพื่อนเพื่อก็จะได้รับส่วนลดพิเศษทันทีเลยครับแต่ว่ารีบๆหน่อยนะครับโปรโมชั่นนี้สินค้ามีจํานวนจํากัดครับและถ้าเพื่อนเพื่อท่านใดที่ไม่อยากพลาดงาน DIY ดีๆหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษจากทางโคเวทก็อย่าลืมกดปุ่ม